พระเจ้าบัญญัติว่าเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาคือความอยากเห็นไหมพอใจเป็นเหตุให้เกิดความอยาก และถ้าถามโยมต่อว่าก่อนพอใจเกิดอะไรเกิด นึกออกไหม ก่อนโยมพอใจเกิดอะไรเกิด นึกออกไหม อ่า อะไรนะ ตัณหาตัณหาเกิดที่หลังนี่ พอใจแล้วเกิดตัณหาแล้วก่อนเกิดพอใจล่ะอะไรเกิด ความอยากอยากเกิดที่หลังไงเพราะพอใจจึงมีความอยาก แล้วก่อนพอใจเกิดอะไรเกิด นึกถึงตอนไปซื้อเสื้ออะไรเกิดก่อน ตามองเห็นถูกต้องเยี่ยมมากนะพระเจ้าบัญญัติอะไรผัสสะเป็นเหตุให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นเหตุให้เกิดตัณหาเห็นนะผัสสะคือตากระทบรูปตาโยมไปกระทบเสื้อเกิดความพอใจเกิดความอยากได้เห็นนะ ตากระทบเสื้อตั้งหลายตัว ไม่ไม่อยากเพราะโยมพอใจตัวนี้ใช่ไหมอ่า ก็เลยเกิดความอยากในเสื้อตัวนี้ นะ พุทธเจ้าโกหกไหม ผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาใช่ไหม เกิดความอยากแล้วโยมจะเกิดอุปทานอีก นะ พอมีตัณหาย่อมมีการแสวงหามีการได้จ่ายเงินซื้อก็ได้มาปลงใจรัก ถูกใจนะกำหนัดด้วยความพอใจใส่ออกงานทุกงานเลยนะสยบโมเมาจับอกจับใจเพื่อนชมโอ้โหเสื้อเธอสวยแหมเหมาะกับเธอเป๊ะเลยจับอกจับใจเสื้อตัวนี้มากเห็นไหม อ่าเกิดการอะไรเกิดตนีเกิดหวงกั้นเกิดเรื่องราวมันเกิดจากการหวงกั้น นี่คือเหตุจากความอยากนั่นเอง นะ นั้นพอโยมจ่ายเงินซื้อปั๊บนี่เสื้อฉันละมีอุปทานแล้วแต่ก่อนเสื้อห้างใช่ไหมเดี๋ยวนี้เสื้อฉันละอืม